วันนี้นะคะน้องๆก็มากันเยอะมากเต็มร้านเลยคือแบบว่าทำพวงกุญแจก็จะอยู่ฝั่งโน้นคือตอนนี้ฟิล์มก็อยู่กับน้องฟิว
นี่ยายเขาให้
เหรอให้อะไรลูก
หุ่นไล่กา
<laughs>
มาจากใต้นครสวรรค์
อ้าวเหรอครับพี่ พี่มาจากไหนนะครับ
มาจากนครศรีธรรมราช
ผมมาคนตายอยู่ผันลุง
อ๋อนี่มาห้าเลย
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวอยู่ที่ร้าน Made in Japan ค่ะก็เด็กๆมารอฟิล์มฟิวเยอะมากเดี๋ยวฟิล์มฟิวก็จะมาแจกพวงกุญแจเลยนะ
ไม่ต้องเล่นกิจกรรมเลยให้แจกให้หมดเลย
แจกเลยเพราะว่าเล่นกิจกรรมเด็กๆคงแบบว่ารอเยอะมากอ่ะก็ฟิวแจกเลย
อ่า ไม่ไหวแน่เลยกิจกรรม
อ่ะตั้งแถวตั้งแถว
<laughs>
ตั้งแถวเป็น
ตั้งแถว
สอง
อ่า ไม่ต้องรีบนะจ๊ะทุกคนได้ทุกคนจ้า
ได้ทุกคน
ขอบคุณครับ
ไม่มีแจกค่ะ
ที่ระลึกนะที่ระลึกนะฟิล์มบอกน้องด้วย อ่า ฟิล์มบอกน้องด้วยพวงกุญแจช่องนะ
อันนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ย
ชอบไหมลูก ที่ระลึกนะรู้เปล่าได้เจอกันครั้งแรก
น้องบิดหมดแล้วอ่ะ
เอาไปติดกระเป๋าไว้ด้วยนะ
ไม่มีใครมาแถวนี้นะเลยอ่ะ
<laughs> อ่า อ่าอ่าถ่ายรูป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  น้องได้พวงกุญแจยังอ่ะลูกน้องเมื่อกี้อ่ะ
น้องเกิดน้องไปแล้ว
อ้าวมาเอาพวงกุญแจก่อนดิบอกน้องเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้วครับโอ้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแล้ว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 
เฮ้ยแมงมุม
ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้อง
โอ้แล้วแล้วจะถึงพี่คนอื่นเขาปะเนี่ยเอาปิดตาปิดตาปิดตาท้ายไหม
อาพ่อเสื้อ
ยังสามครั้ง
เออ ไปให้ดูนะคะ น้ำหนึ่งสิบไหมถ้าคิดนะ
อ่านับหนึ่งถึงสิบเลย
หนึ่ง
มอสถูกเปล่าถามเพื่อนให้ถูกเปล่า
ถูก ถูกไหม ถูกต้องมันมันถูกไหม ถูกด้วย
อ่าให้จับอีกตัวให้จับอีกตัว
จับอันสุดท้ายนะถ้าผิดอดได้ จับ
จับได้แต่อันง่ายๆอ่ะ
จระเข้ถูกต้อง
โอ้โห
ถูกต้อง
โอ้โห ฟิวให้พี่อ่าหยิบเลยจ้าหนึ่งตัว โอ้ขอบคุณครับอ่าอีกคนหนึ่ง
พ่อถือ
อ่า
แล้วจระเข้อะ
อ่าปิดตาอ่าเช็คเช็คน้องฟิวเช็คน้องฟิวเช็ค กี่นิ้วกี่นิ้วก่อนกี่นิ้วก่อน
กี่นิ้วกี่นิ้ว ยี่สิบสอง
<laughs> อ่าล้วงเลยจ้าล้วงเลย
ขยับก่อน ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
อุ้ย
ไม่ชอบเลยอะ ถ้าใครบอกคนนั้นโดนนะ
<laughs>
ถูกต้อง
อ่าให้พี่หยิบใหม่เอ๊ะทำไมเราง่ายไปปะเนี่ยลูก <laughs>
เขย่าก่อน แต่
อ่าพี่โอดีพี่ หูน้องมากเยอะมาก
อ่ะลุงโย ลุงโยมา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ต้องเฉลี่ย
พ่อตอนนี้ตัวอะไรพี่เขาตอบกิ้งก่า
ฮะ
อะไร
มันก็คือกิ้งก่าแหละลูก <laughs> แต่ว่าเป็นกิ้งก่าอ่าทะเลทรายอะไรสักอย่างอ่ะถูกต้องอีกอันหนึ่งลูกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
แปลกๆอ่ะ อันสุดท้าย
โอ้ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะพี่ก็ทายถูกกันหมดเลยอ่ะ
ท่านดูข้างในค่ะ
แล้วจะถึงเพื่อนคนอื่นไหมอ่ะลูก
ฝั่งนู้นน่าจะว่างแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรมีเกมให้เล่น
<laughs> รอบหน้าใส่ฟองทำเสื้อสักร้อยตัวแล้วล่ะลูก
อุ้ย เฮ้ย
แมงป่อง
โอ้
โอ้ ถูก
ฟิลพี่ก็เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากคนสุดท้ายพ่ออ่ะ
โอ้อ่ะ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 เอาให้พี่ก่อนแล้วเอาให้พี่ก่อนแล้ว อ่ามอบเสื้อพี่ขอบคุณครับ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกิจกรรมต่อไปนะ
อ้าวพ่อเรียกตัวหนึ่งอ่ะ
อีกตัวหนึ่งอยู่กับแม่ไงลูก
อ้าว
แม่ให้ไม่กี่ตัวสองเหรอ
อ้าวที่จริงให้สามไม่ใช่หรอ
อ่ะอ่ะอ่ะเอานี้ไปให้แม่เราไปเอาเสื้อมาอีกตัวหนึ่งไปแล้ว
พ่อถืออันนี้
หนูถือไปให้แม่เราไปเอามาอีกตัวนึงละ อ่ะใครใครคนต่อไปมารอเลยยกมือยกมือยกมือ <laughs> อ่ะจับเลยลูกจับเลย
แน่ๆ
ไม่ต้องปิดขนาดนั้นลูก
เอออุ้ย ว้าวพ่อจ๋า ยาวๆอ่ะ
อะไรเอ่ยตอบ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก งูถูก
ถูกต้องอ่าอ่าอันนี้เป็นเพียงของเล่นนะ
ต้อ ง พ่อไม่ให้บอกเหรอว่าสายพันธุ์อะไร
ไม่ต้อง <laughs> ลูกพ่อยังไม่รู้เลย
ตัวที่สองได้แก่ ถ้าผิดตัดสินนะคะ
อ่ายากแล้วตัวนี้ยากแล้ว
โอ้ยากเลยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะจำไม่ได้
ตุ๊กแกป่ะลูก
ฮ่าฮ่า เนี่ย
หรือว่าเป็ดอย่าปิดจมูกเลยพี่หายใจไม่ออก
หายใจออก
เป็ดไหมลูก กิ้งก่า อ่ะน้องพี่บอกก่อนลูก
อ๋อ
ตอบ
อะไร กิ้งก่า
ว้าว ดู
พีท
ดูตัวอะไรให้พี่ดูด้วยลูก
เอาเอาขึ้น
ตัวอะไรเอ้ยจิ้มตากัน
ตั๊กแต
ตั๊กแตนอ่าโอเค
น ผิด
อ่าน้องออกก่อนเลยไม่ได้ไม่เป็นไรนะลูกได้พวงกุญแจยังคะ
ไม่ได้ โอ้ได้
ได้พวงกุญแจยังลูกอ่าเดี๋ยวอ่าอ่าเหลืออีกสี่คนเมื่อกี้น้อยออกใหม่
อีกสี่คน อีกสี่คนมาโอน้อยเอาโอน้อยเอา โอน้อยเอา
อ่าอ่าให้พี่ปิดตาลูก <laughs>
ถ้าทายไม่ถูกก็เหลืออีกสามคนนะ
อ่ากี่นิ้วกี่นิ้วเช็คก่อนน้องฟิวเช็คก่อน
กี่นิ้ว หนึ่งผิดห้า
<laughs> อ่าจับเลยจ้า
อยู่นี่
<laughs>
ติ๊กต๊อก โอ้ ยเยอะเยอะงูเหรอโอ้
โอ้
ทำไม
แมน
ไม่น่าพ่อไม่น่าเอางูมาสองตัวเลย
<laughs> เอาละ อะไร
ห้ามใครบอกนะคะ
<laughs>
อะไร อะไรหางม้วน
ตัวอะไรลูก
ไอ
ติ๊กตอก อะไร
จำชื่อไม่ได้อะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อะไร หนึ่ง
นึก
สอง ไม่รู้ สามสี
ใจเย็นๆใจเย็นๆฟิวอย่าเร่งเร็วๆ
่ หก เจ็ด ที่มันอยู่ในเรื่องอะไรสักอย่าง
<laughs> เออ
เก้า สิบไม่รู้อ่ะหมดเวลากิ้งก่านั่นเองไง
สิบ เออทางที่ บัสกาวใช่ไหมลูกใช่เปล่า
ใช่บัสการในเรื่องลาเซล
อ่าจ้ะไม่เป็นไรก็ได้พวงกุญแจยังลูก
เหลืออีกสามคนสามคนที่เป็น
ยังเดี๋ยวไปขอคุณแม่เลยนะเดี๋ยวรอนี่รอนี่รอนี่เดี๋ยวพ่อเอาให้
โอ้น้อยอ้อใครไม่เหมือนเพื่อน
อ่าไอเวียใส่
เหรอ
เดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวไปเอาพวงกุญแจนะลูกแป๊บนะครับ
แค่นี้ก็น่าจะได้ อ่า
กี่นิ้วกี่นิ้วน้องฟิวเช็คปิดจมูกพี่หายใจไม่ออกลูก
กี่นิ้ว สอง ผิดหนึ่ง
<laughs> เหลือกี่ตัวลูก
มีอันง่ายๆด้วยนะ ที่ ใครจะรู้นะ โอ้หนัก นับขาก่อนนับขาก่อน โอ้ย ไม่น่าพูดขาเลยอ่ะพี่เขาน่าจะดูจากในคลิป ที่แม่บอกว่าให้นับขาก่อนได้เลย
อ่ะตัวที่สองตัวที่สอง
ตัวที่สองนะคะ อันนี้เกี่ยวกับอยู่ในทะเล อันนี้ง่ายที่สุดมากเลยนะ อีกนิดเดียวเองอ่ะ อ๋อ ห้ามใครบอก ห้ามกับซิปด้วยเนอะ
พี่ก็คิดนานมากเลยลูกเพราะว่าปลาหมึกไหม
มาใช่
หรือว่ากุ้ง ปลาดาวแน่ๆเลย
ถ้าถ้าถ้าพ่อพูดอย่างนั้นห้ามใครบอกว่าไม่นะไม่งั้นพี่เขารู้ ห้ามใครพูดเลยนะ
ฮะ
ปูเหรอ
ปู
พี่
อ่าเปิดดูหน่อย
นี่คือสาหร่าย
<laughs> อ่าเหลือสองคนปากกระเป๋ายิงฉุบกันเลย
สาหร่าย แล้วแบ่งโชคคนไหนชนะได้
ฟิวเอาสาหร่ายให้พ่อดิเอาออกมาก่อนเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่
ถ้าพี่เขาทายผิดก็เลยคนเดียวถ้าทายถูก
ได้นะ
อ่าเลยอ่าเช็คเช็คก่อนฟิวกี่นิ้วเช็คก่อนเช็คก่อน
กี่นิ้ว
สี่
ผิดสอง เหลืออีกนิดเดียวเองพ่อ
เหลือกี่ชิ้นนะลูก เหลือกี่ชิ้น
ตัวเดียวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ
แล้วก็มี
เดี๋ยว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 
อย่างไม่อย่าง
เราเช็คของก่อนเรามีอะไรมั่ง อ้าวเหลืออันเดียวเองเหรอเอ้ยเอ้ย
อันเดียว พ่ออันเดียวแล้วก็จะ
อ๋อเหลือสามอันให้พี่เขาจับเลย นั่นแหละ
พ่อจะมี สองตัวมันสอง
เออนั่นแหละ ให้พี่เขาจับเลย
ห้ามไปดูนะคะห้ามไปดู
ฟิวฟิวฝั่งนี้ฟิวฝั่งนี้เดินในฝั่งนี้อ่าให้พี่เขาจับเลย
เป็นไง
อะไรเอ่ยยกสูงสูงยกสูงสูงเดี๋ยวมองเห็นยกสูงสูงอุ้ยอุ้ยหยิบให้พี่หยิบให้พี่หยิบให้พี่
สูงเลย
ยกสูงสูง ยกสูงสูงลูกยกสูงสูง อะไรนะ
แม่หยิบให้หน่อยถือให้หน่อย
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ให้หน่อย
ก้อนหิน
โธ่
โอ้โห
เก่งมาก แต่ต้องเช็คของ
อ่ะเช็คของล้วงดีๆลูกอยู่ในในแหละเหลืออีกสองชิ้น
อ้าวอย่าพูดสิ
อย่าพูดสิใครพูดพ่อยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
นี่เช็ค
อ๋อใจเย็นใจเย็น หลุนน่ะ ติ๊กตอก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 
หมอเนาะ
อ่ะให้ให้ตอบอีกทีให้ตอบอีกทีอ่ะอะไรเอ่ยห้ามดูห้ามดูยกสูงสูงลูกยกสูงสูง
ห้ามเห็น
ปิดจมูกพี่ลูกพี่หายใจไม่ออกไม่ต้องขนาดนั้น
เอาหัวลง
อ่ะ
ห้าม
ฟิวนับหนึ่งถึงสิบเลยลูก
หนึ่งสองเพื่อนๆช่วยนับหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้า
หอย
หก
หอยพี่จะตอบหอยอ่ะเปิดมาดูเปิดมาดูนี่คืออะไรอีกชิ้นหนึ่ง
ก้อนหิน
ก้อนหินโอ้ ไม่เป็นไรได้ได้พวงกุญแจไปยังลูกเหลือน้องอีกคนหนึ่งมาเลยอ่ะ เขย่าฟิวเขย่าเขย่า เขย่าปิดตาเลยปิดตาเลยปิดตาเลย
ปิดตานะจ๊ะคุณพี่
อ่าไม่เป็นไรนะลูกได้พวงกุญแจยังครับ
ได้แล้ว
เอาละเช็คนิ้วเช็คนิ้วฟิวเช็คนิ้วก่อน นี่กี่นิ้ว
กี่นิ้ว
สี่
อ้าวเอ้ย
ถูก
แสดงว่ามองเห็นปิดใหม่ปิดใหม่ปิดใหม่
แหมต้องปิดถึงจมูก
เออไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดลูกเดี๋ยวหายใจไม่ออกอ่าเช็คใหม่เช็คใหม่
กี่นิ้ว
สอง
ผิดห้า
อ่าอย่างเงี้ยถูกต้องละ อ่าล้วงเลยครับล้วงเลยครับ อย่างนี้คนสุดท้ายได้เปรียบเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้ย ถูกต้องนะ
อันนี้เขาทายไปแล้วเหรอ
งู
พูดตอนไหนอ่ะ คนอันที่สอง ลองได้ยินกัน โอ้ อะไรอ่ะ
<laughs> กิ้งก่าเปล่า
ตั๊กแตนเปล่า
เพราะว่าเป็ดนะลูก
นั่นแหละเป็ด เป็ดหรือเปล่าเป็ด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 ตั๊กแตนอ่ะ
<laughs> โอ้ย <laughs> อีกตัวอีกตัวอีกตัว
โอ้ย้
โอ
ง่ายมากเลยอ่ะ
ยโอ้
พ่อเอาตัวซับใส่ห้องไปทำไม
ย <laughs> ก็มันไม่มีแล้วลูกให้พี่ให้พี่ให้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะน้องฟิวบอกด้วยกิจกรรมวันนี้สนุกไหมลูก
สนุก
ยังมีอีกนะยังไม่หมดนะจ๊ะเสื้อยังมีหลายตัวนะ น้องฟิวบอกด้วยลูกสนุกไหม
สนุกมากเลยนะคะบรรยากาศเนี่ยโอ้โหลุ้นมากเดี๋ยวคราวนี้อย่างน้องฟิวแบบใครทายถูกว่าอะไรเป็นอะไรอย่างน้องฟิวแจกตัวนั้นเลยว่า
เออ
แจกตัวพวกงูอะไรพวกเนี้ย
เอ้ยอย่าเลย
น่ากลัวนะ
ตอนนี้นะคะ น้องก็ให้ของฟรีมาอีกแล้วเอาไปเล่นที่บ้านดีกว่า
ชื่อน้องอะไรอ่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
พันค่ะ
ชื่อน้องพัดอ๋อเมื่อกี้ทำพวงกุญแจให้ไปแล้ว นี่น้องน่ารักมาก ทำไมน้องดูเงียบๆน้องไม่พูดกับหนูเลยอ่ะ
น้องเขินอยู่ ถามก่อนเลยน้องอายุเท่าไหร่อะไรสืบประวัติก่อน
ประวัติแบบ
<laughs> อ่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
เก้าค่ะ
อายุเก้าขวบอ๋อ ดูคลิปพี่บ่อยปะ น้องไม่พูดน้องแหวกนะ <laughs> ดู ตอบตอบให้หน่อยตอบ
เออ
ทุกวันค่ะ
ดูทุกวันชอบคลิปไหน
ชอบทุกคลิป
ชอบทุกคลิปด้วยใน
ชอบดูเลยโอ้ย น้องน้องให้เลยมามั่งลูกนะ
น้องให้สลามแล้วก็สกุชี่แล้วก็
มีโน้ตด้วยใช่ไหมลูก
มีโน้ตอยู่ด้านหลัง
ขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณนะครับครับ
โอ้
โอ
ชื่ออะไรคะ
้
ชื่อนีน ชื่อน้องนีนอายุเท่าไหร่คะ สิบเอ็ดแล้วดูคลิปพี่บ่อยไหม ดูทุกวัน
ทุกวันเนาะ
คือน้องเขาแบกแบบ ให้เยอะมากขอบคุณค่ะน้องน่ารักอ่ะ
ขอบคุณด้วยลูก
อะไรอะขนมเหรอพี่ฟิล์ม
กินอีกแล้ว
ขนมเหรอ
เรื่องใหญ่แล้วก็คือขนม
ต้องถามน้องนี
ขนมเหรอ
<laughs>
ปนปนกันมา
ปนปนกันมา
กระเป๋าต้องคืนไม่ถามน้องก่อน
กระเป๋าเอ้ยพี่ไปส่งที่บ้านไหมกระเป๋า
โอ้ อย่าห้ามแกะห้ามแกะห้ามแกะเดี๋ยวเอาไปแกะพัสดุให้น้อง
อยากรู้จังเลยอาจจะเป็นขนมได้นะ
นี่กระเป๋าของเล่น
<laughs>
คืออะไรอะพี่ฟิล์ม
กูพี่ก็ไม่รู้
ตัวปั๊ม
ครับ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 
เออขอบคุณค่ะน้องให้เยอะมาก
ขอบคุณนะ น้องเขินมากเลยน้องไม่พูดได้พวงกุญแจไปยังอะครับ
พี่ฟิล์มโน้ต
ได้แล้วนะครับจ้ะ
อันนี้โน้ตของของน้องพาร์ท
อันนั้นไม่ใช่ขนมลูกใจเย็น
อันนี้สลามอะ
เรื่องใหญ่อะเนี่ยกับฟิวเนี่ย
ขอบคุณ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก
ใช่
ให้เสื้อน้องไหม
อุ้ย
อ่าขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยลูกคนไหนเอ่ยมาป่ะครับ
แม่มา อ๋อน้องคุณพ่อแม่หนีไปแล้ว
อ๋อเหรอโอ้
โหดร้าย
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
ไม่พ่อกับแม่เดินเล่นอยู่ข้างบนไง
ครับครับ ขอบคุณมาก